สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 26 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับครูบานะครับ เพราะว่าครูบาเพิ่น ได้ไปนอนเอานะครับเป็นตัวเลขนอนเอานะครับ อยู่ที่ ผาเสวยนะครับ ครูบากับได้ส่วนทางแอดมินไปอยู่นะครับเพราะว่าติดธุระวันนั้นก็บ่ได้เดินทางไปทางกับครูบานะครับ แอดมินเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ที่แรกก็นัดครูบาว่าจะไปกับครูบานะครับจะไปนอนเอาทั้งคืนนะครับคืนนั้นนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับประจำงวดวันที่2พฤษภาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวไปถามจากปากครูบาน้ำกันนะครับ ว่าเพิ่นไปนอนเอานะครับอยู่ที่ผาเสวยนะครับ อยู่บันแกงนะครับ บันแกงกะอามนะครับ ครูบาเพิ่นจะ ได้ตัวเลขแนวทางตัวใดนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ2พฤษภาคม 2568 นะครับ แต่มีลมเนาะครูบาเนาะ
ลมดีขนาดเลย
ครับ
นี่นั่งเอาน้ำนั่ง
นมัสการครูบา
นั่งน้ำนั่ง
ครับครับ ครูบาสวดไปผมก็บ่ได้ไปนำผมได้เดินทางกรุงเทพไหมครูบา <laughs>
เราไป ขอ บ่ถือว่าเพิ่นขอนะ นอนที่ซื้อกับแปดซอง
มันออก27
ซื้อเลยว่า982งวดเมื่อกี้นะ
ครับ
82เท่านั้น โอ้ ว่ะ
ผลรางวัลผัดออก227
แม่น
ครับ
ล่างก็ออก85วันนี้แม่โอ้ น่าจะออก82เนาะ
ครับ แต่มื้อนั้นครูบาได้ไปนอนเลยแม่นบ่ครับมื้อนั้น
ก็นอนจำบ่นอนมา ช่วงค่ำนี่แหละ
ครับ
มันนอนบ่ได้แม่มันคนหลายไหม
อุ้ยเพิ่นไปนำหลายบ่ครับ
บ่ได้คนหาอยู่หากินนี่แหละ
อืมครับ
สินอนคนหาอยู่หากินเป็นสวนๆนี่
เพิ่นไปหาเห็ดหาหยังสิบ่ครับ
หาหน่อไม้แล้วหาหน่อไม้ไปใหม่เนาะ
อืม มันอยู่เทิงเขาเนาะครูบาเนาะ เพิ่นก็ทำมาหากินคือว่าน่ะ
บ้านหากินอยู่แล้วบ้านนี่
หาของปงของป่าเนาะครับเนาะอาหารป่า จังหวะผมมีธุระด่วนครูบามื้อนั้นก็ได้ลงกรุงเทพผมก็บ่ได้เตรียมตัวเด้นะไปแบบด่วนๆสิแม่ครับ เดินทางจากกาฬสินธุ์ไป2 ทุ่มไปฮอดเพิ่น2 โมงเช้า
เอารถคันนี้บ่ไปเลย
<laughs> บ่ครับสีดำครับ รถคันใหม่นะครับ ไปนำกันหลายคนของครูบามื้อนี้
บ่ได้ไปสามคนสี่คนนะ
ครับ
บ่ได้ไปหลายเลยสี่คน พวกเราวันนี้วันที่12 13บ่ได้บัดนี้
แต่ว่าครับ
ที่12 13บ่ได้จังสิไปอีก
ไปงวดหน้า
แม่น
อืม
บ่ไปแต่ นั่นได้อบัดนี้ เพิ่นว่าใกล้ๆจังสิไปนะ
ครับ
ก็สิไปแต่เว้นแน่มื้อนั้นเพราะว่า มันบ่ได้ปีนี้บ่ทันได้ไปแหม
ครับ
มันสิเป็นคือเก่าบ่ก็เลยไปแต่เว้น
แต่ครูบาเคยไปนอนเอาอยู่หันเพิ่นให้โชคอยู่ครูบา
โอ้ยแต่เก่าก็ไปเอาคุปีแหละ
ครับ
บ่ได้ไปมาแต่ปีนี้แหละบ่ทันได้ไปเฮาก็ไปมื้อนั้น
ลงไปครั้งแรกบ่ครับอะนะ
แม่น
อืม แต่ก่อนครูบาไปนี่บ่เคยพลาดแม่นบ่ครูบา
ได้อยู่สองงวดสามงวด แล้วก็หยุดนะ
อ๋อได้3งวดจังซี่เพิ่นก็หยุด
ครูบานี่ได้หยุดไป <laughs> บ่ไปอีกแบบนี้นะ
ครับ
เทื่อละสองงวดสามงวดก็เซาไปพักสักก่อนจังซี่นะ
จักปีแล้วครับครูบา ที่บ่ได้ไป
โอ้ยปีกายไปเทื่อนึงก็ถูกอยู่เลยล่ะ
ครับ แสดงว่า
แล้วก็บ่ได้ไปอีก
ได้ไปทุกปีอยู่
แม่นปีกายไปเทื่อนึงจื้อได้อยู่26มันออก
ครับ
เพิ่นก็ให้26นะเพิ่นให้62
ส่วนมากเพิ่นมากระซิบบอกหรือว่าครูบาไปเห็นจังซี้
เพิ่นก็มาบอกนะ
อืม
ปีกายไปเพิ่นบอก62มันออก26ว่ะ
ครับ มันก็ถือว่า
จื้อได้อยู่
ครับ มันก็ถือว่าถูกเลยครับ
ก็ไปเทื่อเดียวแล้วก็ไปทางอื่นปีกายนี่
ครับ
เขาก็ชวนไปทางอื่นไปเตะก็ไป
<laughs> หม้องใดเพิ่นจะให้โชคครูบาก็ไปเบิดเนาะครับเนาะ <laughs> ครับ
เขาชวนไปก็ไปนี่
แต่ว่าจุดนี้ครูบาไปทุกปี ถ้าไปเพิ่นก็ให้โชคแม่นบ่
แม่นนี่เฮาก็ไปเทื่อเดียวนี่
ครับ
ไปมื้อ ปีนี้เฮาก็ไป ครั้งแรกของครูบาปีนี้ เลิกซะ
พวกคนไปนำเพิ่นบ่ฝันบ่ครับ เพิ่นไปพากันไปนอนน่ะ3-4คนน่ะ ฝนบ่ตกบ่ครับครูบามื้อ ใครฝนบ่ตกเนาะครูบาเนาะนอนได้
บ่มีฝน
ยุงหลายบ่
ยุงนี่มีตัว
ครับ
เปลี่ยนไฟใหม่แต่ว่ายุงมียุง
ครับ
มาเลยว่าโอ้แต่เก่าก็มีกันนี่แหละ
เป็นวัดร้างบ่ครูบา หรือว่าเป็นป่า
มัน เป็นว่างพระเคยไปพักไปเช่าเพิ่นปลูกไว้ซ้ำกันแล้วกับมัน กับศาลนะ
ครับ
ศาลาเพิ่นก็ซ้ำว่างครูบาอยู่นี่
เพิ่นเฮ็ดศาลาไว้แล้ว
บ่แม่นศาลาเพิ่นโตออกจากหน้าผาไหม
ครับ
มันเป็น หน้า <coughs> ผาไปจังซี่นะ
ครับ
ว่าแม่นถ้ำก็บ่แม่นแหม มันจะเป็นขึ้นไปคือเงือกหินนี่ เพิ่นก็โตออก แล้วเพิ่นก็เฮ็ดกุฏไว้จังซั่นกุฏหนึ่ง
อืมครับ
ซ้ำนั่นล่ะซ้ำ อันว่าง พระพุทธรูปอยู่น่ะกุฏเพิ่นก็
แสดงว่า
ห้องน้ำเพิ่นก็อยู่จังซั่น
ครับ
เพิ่นก็ปั้นพระพุทธรูปใหญ่ โอ้ใหญ่สูงอยู่ดอกว่า
โอ้เสียดายผมได้ไปกรุงเทพผมโอ้
สูงอยู่ดอกว่า 4เมตรกว่าพุ่นล่ะ4เมตร5เมตรพุ่นล่ะพระ
เสียดายผมอยากไปเบิ่งสิแหมครับ
ใหญ่เด้เพิ่นสร้าง
แสดงว่าพระธุดงค์เพิ่นเคยเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็สิไปพักหั้นเนาะครับเนาะ
แม่นๆเขาเจ้าสิเที่ยวพัก
อืม
แต่ผู้เพิ่นมาสร้างเพิ่นก็มาอยู่หลายปีแล้วเพิ่นคนภาคกลางคนลพบุรีบ่วะ
ครับ
คนทางลพบุรีพุ่นล่ะ
เพิ่นมาสร้างไว้
เพิ่นอยู่ 7-8 ปีเพิ่นอยู่หั่น 7-8 พรรษา
ห่างจากหมู่บ้านบ่ครูบาบัดนี้
โอ้500เมตรนี่แหละ
อ๋อแสดงว่าบ่ไกลจากหมู่บ้านเพิ่นก็มาบิณฑบาตได้เนาะครับเนาะ
เพิ่นย่างมาบิณฑบาต
ครับ
500 600เมตรเนี่ย ไม่ เนี่ยประมาณนี้แหละ
ครึ่งกิโล
ถ้าครูบาเข้าไป
<laughs> ครับ
ปีนี้ครูบาเฮาก็ไป งวดนี้ โอ้ยพระมาแวะเวียนเอาหลายตะกี้ก็ครูบาสิหยุด ก็เอารถเพิ่นก็มา
บ่ครับ
เพิ่นมาเทื่อละ3องค์4องค์ไหมเพิ่นมาพักมาหยัง
โอ้แสดงว่า จุดนั้นเพิ่นให้โชคบ่ครูบา
พระเพิ่นสิไปพระธุดงค์เพิ่นสิไปแวะตัว
ครับ
เพิ่นฮู้จัก เขาสายธุดงค์เขาสิฮู้จักไหม
อืม
ว่าว่างใดมีว่างพักไหม
ติดผาเสวยบ่ยังบ่ฮอด
บ่อยู่ในบ้านแก้งนี่ล่ะแต่ว่าอยู่เทิงขึ้นไปพุ่น
อ๋อครับครับ ครับแต่อยู่เทิงเขาไปหน่อยหนึ่ง
แม่น
แต่ยังบ่ฮอดผาเสวยนะครูบาเนาะ
บ่ ว่าเรือมันเข้าไปเลย เฮ้ยก็คือว่าจังไดวะ พุ่นมันขึ้นไปเลยโค้ง เลยบ้านเข้าไปมันจะเป็นมีโค้งแม่นบ่
ครับแม่น
โค้งหักศอกโค้งแรกบ่แม่นโค้ง2โค้ง3โค้งที่4โค้งลดลงดูๆมันจะมีทางเข้าไปเห็นไหม
อ๋อผมนึกออกแล้วมันก็ห่างจากหมู่บ้านบ่แม่น500เมตรเด้อครูบามันกิโลกว่าพู้นเดะ
ตัว บ่แต่ว่าคำเข้าทางนั้นมันไกลอยู่แต่ว่า
ครับ
คำเฮาย่างมานำทางบ่ลัดมานั่นมันสิมีทางลัดอีกเด้
ครับ
รถใหญ่นี่ก็เข้าได้ทางลัด มันสิลัดเข้ามาบ้านเขานั่นนะ
โค้งนั่นน่ะอุบัติเหตุดีดี
แม่น
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันยังมีไม้รีร่อนอยู่โค้งน่ะก็ไม้ลักก็จะมาห้องรถห้องอย่างนี้
ครับ
นำข้างทาง
รถลงข้างทาง
แม่น ก็จะมาไว้ห้องนะ แต่ว่าขับย่างลัดมาบ้านเขาบ่ไกลเด้500 เมตรถึง600เมตร
ครับ
เพราะว่าโค้ง
ถ้าลัดมาจากกันนะ
โค้งมันสิอ้อมอ้อมขึ้นไปจังซี่เนาะบ้านเขาเจ้าสิอยู่มันสิอ้อม
ครับ
ว่าไงมันอยู่หลังบ้านเขาโลดที่ว่ามันไปขับรถใหญ่ไปเขาทางพุ่น
ถ้าไปตามถนนก็ประมาณกิโลกว่าเพราะมันอ้อมไปทางพุ่น
กิโล2 กิโลพุ่นแหล้ว
ครับ
ไปฮอดพุ่น
<laughs> ผมจำได้ครับ
มันมีทางกระโต้ในโค้งหั่นล่ะเห็นบ่สิมี
ครับ
barrier เขาเจ้าข้ามแล้วขันไว้ แล้วเขาจะจงทางไว้เห็นบ่
เห็นครับ
นั่นแหละ
ผมก็เที่ยวบ่อยอยู่ผมจำได้อยู่คง
เขาไปนั่นแหละ
ประสบอุบัติเหตุบ่อยครับ
แต่ ว่าคำเฮาย่างอยู่ว่างเพิ่นพัก ว่างก็เจ้าพักประเทศน่ะว่างพระพักย่างมาบิณฑบาตมันบ่ได้ย่างนำทางนะ มันสิมีทางลัดเข้ามาไหม
ครับ
เป็นทางแดงโอ้ยรถก็เข้าได้ทางลัดออกมาก็โตใส่ทางบ้านขี้หมิ่นบ้านแก้งโลด
ครับ
บ้านขี้หมิ่นไปบ้านแก้งไปบ้านขี้หมิ่นเขาสิลัดออกมาหั่นล่ะ แล้วก็ย่างเข้ามาบ้านขี้แก้ง เมื่อครูบาไปโอ้เพิ่นให้32แต่เพิ่นทำ
เพิ่นให้สองโตบ่ครับ
3 แม่น32กับ82เพิ่นให้
32กับ82
เท่านั้นแหละ
อันนี้เพิ่นมากระซิบเลยบ่ช่วงครูบานอนแม่นบ่หรือว่าครูบาเห็น
แม่น 32กับ82
เพิ่นบอกแค่นี้เนาะครับเนาะ
บอกเท่านี้แล้ว
ก็แสดงว่าครบรอบปีครูบาไป
แม่นปีนี้เขาก็ไปนี่แหละ
ครับไปครั้งแรกเนาะครูบาเนาะ
แต่ว่าครูบาก็เลยว่าคำถือก็ <coughs> พอเราวันที่12 13พอเราจังสิได้มาครูบาเว้า
ครับ ก็ต้องไปหาเพิ่นใหม่เนาะครับเนาะ
แม่น
ได้บนหยังเพิ่นไว้บ่ครูบา
หึบ่ได้บ่นหยังเลย
บ่ครับ เพื่อโชคดีมีโชคลาภเฮาก็ค่อยเอาไปให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
ไปธรรมดาเฮานี่แหล้ว
เอาน้ำเอาผลไม้ไปถวายเพิ่นจังซี่เนาะครับเนาะ
ไปธรรมดานี่แหละ ไปคือเฮาไปขอแล้ว
โค้ง ครับโค้งผีตายโหงเฮ้ยโค้งครูบา คนตายหลายเถอะเด้
ถ้าย่างถ้าเข้าไปหันก็บ่ไกลเข้าไปหันก็ประมาณ500เมตรคือกันนี่
ครับ
ไปฮอดว่างครับ
คนอุบัติเหตุหลายหลายนะครับถ้าว่าโค้งนะผมจำได้เลย
แต่เข้าไปเอาก็ถือแล้ววะ
ครับ
ซุปีก็ได้ แต่มันน่ะบ่ได้ไปดูบ่เกินปีก่อนก็ไปสองเทื่อเนาะ ไปสองเทื่อเขาก็ชวนไปทางใหม่ครูบาก็ไปทางใหม่แม้แต่บุญธรรม
ครับ <laughs>
เขามาหาไปทางใหม่ก็ไปทางใหม่ไป พี่ไก่ไปเทื่อหนึ่งบ่สองเทื่อวะ ไปเทื่อเลขก็ถือ เพิ่นให้62มันออก26
ก็ถือว่าเขาครูบามันเลขตัวเดียวกันไหม
บ่ค่อยให้3ตัวหรอกเดี๋ยวนี้มีแต่2ตัว ปีกายครูบายังจื้อได้อยู่เพิ่นให้62มันออก26ล่าง
ครับ
แล้วไปรอบ2นี่เพิ่นให้211มันออก112เออเพิ่นให้211ว่ามันออก12 <laughs> ออกล่าง12ไหม
ครับ
จื้อได้อยู่ไป2เทื่อ ปีนี้เฮาก็ไปนี่เพิ่นให้3 32กับ82
ส่วนมากครูบาเวลานอน ครูบานอนจังซี่แหมเพิ่นมากระซิบใส่หูบ่ครับ
ก็คือเฮาฝันนี่ล่ะเพิ่นก็ผ่านไปผ่านมาไปมาเล่นน้ำไปซั่น
อืม ครับ
มาเล่นน้ำเพิ่นก็มาคุยนำเฮาล่ะ ว่าไปหยังมาจังไดไปจังไดแหม
เพิ่นมาถามไถ่
คือกันนี่แหละกับไทเฮานี่แหละคือเฮาไปใหม่ๆไปอยู่วัดใหม่ๆสิ
ครับ
ย้ายมาจังซี่ก็มีไม่ออกไม่ต้นมาถามแม่นบ่เห็นพระมาแบบนี้ล่ะ
ครับ ครับ
แล้วเฮาว่าไปขอเลขก็เพิ่นรู้จักเพิ่นก็บอกถือว่าอยู่นี่ก็แม่นว่าดังที่สุดนะในเขตบ้านเกก
ครับ
พาบักไห้เขาฮ้อง
ครับ
ดังสิเด้พา
อืมพาบอกให้บ่ครับ
แม่นพาบักไห้เขาจะไปถามว่าแต่มันเก่งไผสิบ่จักพาบักไห้เด้นี่
อืม
รู้จักผาบักไห้บ่เขาก็ว่ารู้จักเจ้าไปถามเจ้าไปหาเลขเจ้าถามเลย
ครับ <laughs> ผมก็ขึ้นไปบ่อยอยู่ครับ
ถามเลยว่ารู้จักผาบักไห้บ่
อืมซื้อพาบักให้แม่นบ่ จะมีศาลา
ผาบักไห้ผาบักงี้แต่
มันเป็นหน้าผาบ่ครูบาอยู่นะ
แม่นเป็นหน้าผาโอ้ยมันเป็นตาอยู่แท้
อืม
น้ำบ่เบิด มันเป็นตาพักให้ได้ผานี่ เย็นไปยามนี่ร้อนๆสิไปโอ้เย็นแท้ตาอยู่
บ่ครับ
คัก เลยง่ายไป ผาบักไห้ซื่อเพิ่น แต่บ้านเขาก็ฮ้องบักเงี้ยวใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
บ้านน่ะเขาฮ้องบักไห้
อืม บ้านเพิ่นเอา ห้องบักไห้ บ้านเฮาเอิ้นบักแง้ว
แม่น ผาบักไห้ซื่อเพิ่นเขาฮ้องกัน
<laughs> ครับ ภาษาบันแจงเนาะครับเนาะ
บ่
<laughs> มันแจง
เขารู้จักหมดละบ้านนี่
ครับ
เท่านี้ล่ะเบ้อ ครูบาบ่ได้หลายเด้
ครับ
เพิ่นให้ก็ให้32ตัวเดียวนั่นล่ะ แต่ว่า3กับ8มันตัวเดียวกันครูบาก็เลยให้กัน
อืมครูบาก็เลยให้กันไว้
แม่น
ครับครับเข้าใจแล้วบัดนี้ที่เพิ่นมาบอกก็คือ32ตัวเดียว แต่ว่าครูบาเลข3กับเลข8อาจจะเป็นตัวเดียวกันในกันไว้เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ FC เพื่อเพิ่นโชคดีมีโชคลาภครูบา
ครูบาก็เลยว่าเอ๊ะ3 กับ
ครับ
8มันอันเดียวกันน่ะแหม
ครับครับให้กันไว้เนาะครูบาเนาะ
แม่น เพราะว่าเราไปทีแรกมันก็ ภูมิผู้เก่าบอกอยู่แต่ว่ากันไว้ดีกว่านะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บอก32ตัวเดียว
เดี๋ยวผมจะกันให้
ก็เลยว่า
FC ไป เพื่อ23ใช่ไหมครับให้เพิ่นไปกลับพร้อมใช่ไหม เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นบอกกันกับครูบา
บอก62มันออก 26
มันออก 26
โอ้คนถูกหลายแท้ช่วงครูบาไปแต่เก่าปีนี้บ่ได้ไปเงียบ
ครับ
แต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อนี่คันมันออกมานี่ก็งวดแรกก็สิบ่ถูกหลายปานใดบางเกง
ครับ
เพราะว่าครูบาบ่ได้ไปเหิงเด้เป็นปี
ครบรอบปีเนาะครูบาเนาะเป็นปีแล้วบ่ได้ไป
แต่เลขอยู่นี่ครูบาฝัน390 390เลขอยู่นี่
เดี๋ยวผมจะเอาแนวทาง สำหรับครูบาไปนอนเอาอยู่
บ่แม่นเขาบอกได้390 แปลเอาเด้นี่แปลเอา
ครับ ครับ เป็นความแปลความฝันเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เดี๋ยว
แม่น
FC มันจะสับสนนะครับ เอาอันนี้ครูบาไปนอนเอานะครับ อยู่เขาภูพานนะครับ เป็นภูมิเจ้าที่ นะครับสิบให้ทางครูบานะครับเพิ่นกระซิบคือ32ตัวเดียวนะครับครูบาว่าให้กันไว้นะครับ3กับเลข8นะจะเป็นตัวเดียวกันกันพลาดนะครับ ให้กันไว้ก็คือ82 28นะครับแต่เพิ่นมากระซิบนะครับเป็น32ตัวเดียวนะครับเพิ่นบ่ให้3ตัวนะครับเพิ่นให้แค่2ตัวนะครับ เป็นตัวเลขนอนเอาของครูบานะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุด้วยครับเดี๋ยวขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เพื่อได้ ร่วมทำบุญนะครับซื้อแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาถวายให้กับทางวัดถ้ำผีหลอกนะครับเพราะว่าอยู่ทางวัดถ้ำผีหลอกนะครับ จะไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับ ตอนนี้ก็ได้มา2หลอดนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่หน้าศาลองค์หญิงยานาคีนะครับ เพื่อ FC ท่านใดนะครับโชคดีมีโชคลาภนะครับ กับตัวเลขของครูบานะครับ32นะครับในงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ เพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับจะได้ทำบุญด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอโชคโชควันหมานนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของครูบานะครับ ที่ครูบาเพิ่นไปนอนเอานะครับอยู่ที่ผาเสวยนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอโชคโชคมั่นหมานนะครับสวัสดีครับ